ปัญญา
เฝ้าร้าน
วันนี้น้องเข้ามาจะพาไปไหนเนี่ย
เย็นตาโฟ
หม้อไฟไฟไฟ
หม้อไฟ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 ครับ
ชาวเราเนี่ยชาวคณะเราเยอะขนาดไหนแน่นมาก มีน้องจีบนะแขกรับเชิญใหม่คุณไก่คนเดิมแล้วก็น้องตุ๊กตาค่ะ พร้อมนะเดี๋ยวไปเจอกัน
ก่อนก่อนก่อนที่ยูทูบเบอร์ DJ PThip ก็จะเดินทางเนี่ยก็จะต้องถามถามตลอดเลยนะครับ ไม่ได้ถามหาของกินนะถามเส้นทางก่อนนะครับว่าจะมีที่จอดรถไหม
คุณลุงบอกว่าเดี๋ยวคุณลุงอ่ะจะกลับมารับเรา
เฮ้ยจริงเหรอทำไมคุณลุงถึงอยากกลับมารับพวกเราอ่ะ
แสดงว่า
ไม่มีลูก
อ้าวโถไม่ได้นึกว่านึกว่าผูกพัน
ตอนนี้เราเข้ามาในซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่แล้วนะ แต่ว่าค่อนข้างลึกเลยอ่ะ แล้วก็
นี่น่าจะอยู่ข้างหน้า
เขาบอกว่าจะถึงแล้ว
ห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
จะถึงมาตั้งนานแล้วเนี่ย
เลี้ยวซ้ายก่อน
ก็ค่อนข้างไกลอยู่นะคะ
ก็ก็ดูจากมิเตอร์นะคะคุณผู้ชม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทแล้วค่ะดิฉัน และแล้วก็มาถึงพีเดียเย็นตาโฟจ้า <laughs> พร้อมกับ
อย่างเดียวใช่ไหมพี่
ประชากรที่รออยู่เยอะมาก
พี่ไก่อย่างเดียวนะ
เขาจะมีระบบคิวให้นะ
เอาหม้อไฟเหรอ
เขาจะมีระบบคิวให้จ้า เราก็รับบัตรคิวมาหลังจากนั้น
ไฟพี่
ก็สั่ง
เส้นใหญ่เหมือนพี่ไก่
ก็เป็นหม้อไฟเหรอคะสอง
หม้อไฟ
สามเป็นเส้นใหญ่ไหมคะ
เส้นใหญ่
พี่ยา
หม้อไฟ
เป็นเกาเหลาหรือเส้นใหญ่หรืออะไร
เส้นใหญ่ก็ได้
ก็เป็น
หม้อไฟเป็นเกาเหลานะคะแล้วก็จะเอาเส้นอะไรก็บอก
อ๋อโอเค
หม้อไฟอ่ะไม่ได้เป็นเส้นนะคะ
เราหม้อไฟ
งั้นหม้อไฟหม้อไฟหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าแม่งเลย
คนละหม้อเลยเหรอหมดเหรอมาไกลแล้วทานให้หมดนะคะ
ไม่พี่ต้องเข้าใจแบบมือ
เปลืองถุงนะคะ
มือใหม่หัดสั่ง
สองหม้ออ่ะเราก็สั่งเส้นแยกเอา
ก็ไม่งั้นก็สั่งหม้อไฟหนึ่งหม้อแล้วก็ล้มยักษ์ก็ได้นะคะมันเป็นบะหมี่แห้งสิบก้อนอ่ะแปดก้อนอ่ะ
หม้อสองหม้อ
เขียนด้วยนะคะว่าเผ็ดอะไรเผ็ดกลางเผ็ดน้อยเผ็ดมาก
แล้วอย่างนี้ชามอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ชามที่กำลังจะทำขาย
อ๋อ
อ๋อพิเศษใหญ่มาก เนื่องจากคิวของประชาชนเรานะคะล้นหลามมาก อยากจะบอกว่านี่ยังนั่งรออีกเยอะ แล้วเราได้คิวที่สามห้าสิบกว่า
สอง
ระหว่างนี้ก็เดินไปซื้อขนมครกหน้าปากซอย
เขามีขายอยู่นะยี่สิบบาท
เอามาค่ะ
ไม่ได้นะคะ
ทานให้ดูหน่อยค่ะคืน
ว่าจะดีเหรอ
รถมาค่ะคืน
อันนี้ไส้ข้าวโพดนะคะ
นี่ผ่านไปกี่ชั่วโมงละ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่ง จะบอกว่าเรามาตั้งแต่ตอนนั้นเขาคิวที่ สามสิบ กว่าๆตอนนี้ ห้าสิบสอง คือคิวของเรา เราคือรอละ ตอนนี้คือเตรียมกำลังปรุงมาของเราละ
รอ
สภาพ
รอจนย้ายโต๊ะแล้วย้ายโต๊ะอีก
เราย้ายโต๊ะมาประมาณ สาม โต๊ะแล้วนะคะ
บอกเลยว่าปกติถ้ารอแบบนี้เราจะไม่กิน แต่วันนี้กูต้องได้กิน
ใช่อันนี้คือ
อันนี้คือเผ็ดมาก
หลังจากผ่านค่าความร้อนมาแล้ว กินร้อนช้อนกูนี่ค่ะเห็นไหมคะ
ใช้ได้ไหมคุณอ่ะ คุณลองแล้วใช่ไหมคะ
อือหือ บอแหลกดีมากอ๋อ
โอเคไหม
เฮ้ยอร่อย
อ่ะจีบในฐานะ
ก็คุ้มค่าของการรอ
แขกรับเชิญ นานๆมาที
สมการรอคอยเว้ย
เอาจริงก็จริงก็เออโอเคสมการรอคอยนะอืม
นี่ครับ
ก็อยู่นี่ค่ะ สองแสดงตนไม่ยกมือเดี๋ยวไม่ได้กินนะ
อ่ะ
มา อู้ว้าว อันนี้นะครับอันนี้คือเผ็ดอ่ากลางเห็นไหมดูลักษณะสีพริกจะน้อยลงมานิดนึงนะแต่ดูน่ากิน
เป็นไงขอบขอบคุณรัฐบาลเหรอคะที่ทำให้ได้กินคนละครึ่ง
ขอบคุณรัฐบาล
ได้ข่าวว่าใช้ดีแท็กลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงเช้าก็ไม่ได้ลงอีกรอบก็ไม่ได้เสแสร้ง
ใช่ครับ ครับ
จริงๆแล้วลงไม่เป็นนะไม่ใช่ไม่ต้องเข้าดีแท็ก
ล่าสุด ล่า ล่า ล่าสุดนี้เอาล้านล้านกว่าคน ทุกวันนี้ยัง โอ ที พี ไม่มาเลย ยังไม่มาเลย ผมคาดหวังและไม่คาดหวังเลยแล้ว
โอที พี แม่งรอนานกว่าเย็นตาโฟอีกอะ
จนจะเปิดเฟสสามแล้ว โอ ที พี ไม่มา
สงสารน่ะแต่ก็ยังขอบคุณรัฐบาล
ขอบคุณรัฐบาลครับ ที่ยังเลี้ยงให้ไม่เกี่ยวเพราะผมมาใส่เพื่อนกิน
โอ ที พี แม่งรอนาน ประกอบการ
กินไม่หมด
นี่ไฮไลท์ของเราคือคุณพี่แท็กซี่ของเรานะคะก็มาทานด้วยเป็นไงบ้างคะ
ครับอร่อยครับผม
อร่อยเปล่า <laughs> รอนานหน่อยเนอะเดี๋ยวเรากลับพร้อมกันโอเคค่ะ
ครับ ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
คือใครจำคุณพี่แท็กซี่คนนี้ได้บ้าง
ค่ะคุณลุง
เขามากับเรา
พร้อมค่ะทางไหนคะ
ก็ตามเรามากินด้วย
ไปทางไหนคะ
ไม่รู้มั่วมายังไง
นาไปเลย ไปขึ้นรถรอสตาร์ทรถรอก่อนเลย <laughs> ยังล้นหลามอยู่นะ ผลประกอบการก็ยังล้นหลาม <laughs> เรียบร้อยขอบคุณมากนะครับ